สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นุ่นพาทุกคนมาที่หาดสวนหินนะคะอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาเนาะน้องเวียกับน้องอาชานะคะ มาเล่นน้ำแล้วก็มาดูบรรยากาศว่าเนี่ยตอนนี้แบบคนเยอะขนาดไหนมาสอง อี พี ที่แล้วนะแบบ อี พี แรกก็ติดโควิด แบบคนก็ไม่มาเขาปิดหาด อี พี สองก็เพิ่งเปิด คนก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราตอนนี้เรามาช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะมากเนาะข้างบนนั้นก็จะเป็นร้านขายกับข้าวแล้วก็เป็นศาลาให้ทุกคนได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบมีที่เช่าห่วงยาง มีเอ่อเช่าเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็มีห่วงยางแล้วก็จะมีเต็นท์แบบว่าให้ทุกคนได้นั่งเนาะตรงด้านหลังไม่ใช่เต็นท์อะไร ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นหาดทรายเลย บรรยากาศก็คนเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเนาะไปเฝ้าเด็ก ๆ เล่นน้ำนะคะก็เลยถือโอกาสเอาคลิปมาฝากทุกคนนะคะ เราจะเห็นตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะมี มีควายนะคะ ที่คนเลี้ยงควายอยู่ตรงนั้นก็ใกล้ๆกันเลย ที่เล่นน้ำก็จะเป็นด้านนี้นะคะ ตอนนี้แดดมากแดดช่วงสี่โมงเย็นนะคะเราก็มาเฝ้าเด็ก ๆ เล่นน้ำนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็ นี่เลยนะลืมแว่นตามาแล้วก็แม่ไม่ได้บอกเลยว่าจะมามาแบบว่า แบบไม่ได้ตั้งใจนะคะแบบว่าชวนเด็กๆมาเล่นน้ำเนาะก็เราก็เลยถือโอกาสเอาคลิปมาฝากกันดูบรรยากาศ ก็ค่อนข้างจะเข้าสู่ช่วงปกติแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินฝ่าทรายไปใด ๆ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ เป็นยังไงบ้างอาชาสนุกไหม เหนื่อยเหนื่อยเหรอ อันนี้เอามาไว้บอก
น้องเห็นปูได้เหรอนะคะ เราก็เจอน้องนะคะ น้องได้เห็นปู มีน้องปูด้วย น้องยังไม่ตายใช่ไหม เฮ้ยยังไม่ตายนะทุกคน แล้วก็จะมีหอยใด ๆ นะคะ เยอะ บรรยากาศตอนนี้แบบว่าคนเยอะมากนะคะ ทุกคนเราก็จะเห็นหลานเราอยู่ทางด้านนู้นนะคะ น้องเวียกับน้องอาชาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เย็นๆนะแล้วก็คนเยอะนะคะ เราก็ไม่ได้เตรียมชุดมาไม่ได้เล่นน้ำอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นการแบบจับจูดนะคะทุกคน what is จับจูดรู้จักไหมคะจับจูดแปลว่าอะไรก็เลยแบบเออเราก็เลยไม่ได้มานะคะ ก็เดี๋ยวได้ดูบรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ ก็นี่ดีมากนะคะ แบบคนเยอะมากแล้วก็ค่าเช่าของยางยี่สิบเอ่อเช่าเสื่อยี่สิบนะคะ ที่นั่งอยู่สามารถเช่าได้นะโอเค
แล้วก็รู้สึกว่าระดับน้ำอ่ะมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะคะ ก็เด็กๆสามารถเล่นได้แต่ว่าเขาจะมีไม้ปักไว้ว่าห้ามเล่นเกินเขตเออเกินเขตนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็น้องเวียกับน้องอาชาเล่นก็ก็เหมือนดูจะลึกนะ แต่ว่ามันไม่ลึกเนาะอาชาแบบเล็กๆแต่ว่ายืนแล้วเท่าแบบอกอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะคะ ทุกคนก็จะชวนนะคะ ถ้าเกิดใครมาก็ต้องดูแลแบบลูกหลานนะคะ เด็กๆให้ดีนะคะ ถ้าใครมานะคะ
แต่ว่ามาตอนนี้น่ะ รู้สึกว่ามีแบบอัปเดตนะ มีเรือพายักษ์ให้พายเออรู้สึกว่าแบบมีมีแบบอะไรให้เล่นเยอะมากแต่มาตอนมาตอนนั้นอ่ะห่วงยางก็เริ่มมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะเท่าตอนนี้นะ
ค่ะแล้วก็เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เป็นเรือคายักเออรู้สึกแบบว่าได้ทำอะไรที่อะไรแต่ว่ายังไม่มีแบบบานาน่าโบ๊ทเนาะให้ทุกคนเล่นนะคะ ก็เออบรรยากาศก็ดูแบบ เออมีอะไรให้เล่นมากขึ้นนะ
ค่ะทุกคนบรรยากาศตอนนี้ยามเย็นมากเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ก็ที่หาดสวนหินอำเภอวาริชภูมินะคะ ก็อยู่จังหวัดสกลนครแล้วซึ่งเคยทุกคนพามาประมาณสอง อี พี และที่ตรงนี้จะเป็นครั้งที่สามนะคะที่มาแล้วก็ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดู อันนี้ก็เป็นการแวะมานะคะ ก็คนก็เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าเหมือนพี่ที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็มีญาติซึ่งอยู่เนาะพี่เขาบอกว่าน้ำลดลงไปเยอะก็เลยมันก็เลยห่างไกลแบบจากหาดมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างบนอ่ะก็คือไกลนะที่ขายอาหารเนาะข้างล่างมาก็จะเป็นอีกแบบนึงพวกเต็นท์เอ้ยไม่ใช่พวกเต็นท์พวกที่กลางอยู่ตรงเนี้ยก็คือเช่านะคะ มีจะเลือกได้ว่าเราเช่าเก้าอี้หรือว่าเช่าเสื่ออะไรก็เลือกได้หมดนะคะ แล้วก็มีของกินนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง หรือว่าใครไม่อยากลงมาตรงนี้ก็จะมีตรงข้างบนนะคะ เป็นซุ้มให้นั่งนะคะ ก็บรรยากาศอัปเดตตอนนี้ก็ถือว่า มาเที่ยวได้เลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนคะเป็นกันยังไงบ้างคะคลิปนี้นะคะที่พาทุกคนนะคะ มาหาดสวนหินนะคะอยู่ที่อำเภอวาริชภูมินะคะ จังหวัดสกลนครนะคะนี่ก็จะเป็นแบบประมาณ อี พี ที่สามก็ว่าได้นะ อี พี หนึ่ง อี พี สองเดี๋ยวเขาแปะไว้ให้ดูข้างบนนะคะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนแบบจะกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะคนก็มาเล่นเยอะมากเด็กๆผู้ปกครองอะไรเยอะมากนะคะ แต่ว่าต้องแบบดูแลบุตรหลานท่านให้ดีนะคะ เช่นนี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นน้องอาสากับน้องเวียน้องก็เล่นกันเราก็ดูแลน้องอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะได้มาแวะเอ่อชมบรรยากาศแล้วก็มานั่งเล่นนะคะพาเด็กมาเล่นน้ำเอ่อคลายความร้อนนะคะสงกรานต์เนี่ยคนน่าจะเยอะมากๆนะคะซึ่งไม่มาแน่นอนนะคะว่าคนเยอะนะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
อาซา
โอ้ยอาซา คาจิบะ
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
รีวิวหน่อยอาซาสนุกมากครับ เย็นมากครับ
น้ำเย็นไหม
อยาก อาซาเขาอยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยว
เป็นไงบ้างครับเด็กๆ
สนุกมากครับ
เหนื่อย เหนื่อยเหรอเหนื่อยอะไร เหนื่อยกระโดด
คนเยอะมาก คนเยอะ เป็นวันเป็นวันเสาร์หมดเนี่ย